ครับมาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองต่อนะครับโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ได้ออกมาเปิดเผยคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงของแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงโดยบอกว่าโดยที่คลิปนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าแกนนำนั้นมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นและมีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเข้าร่วมกับผู้ชุมนุม นายแพทย์บุรณะสมุทรรักษ์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้นำคลิปเสียงสั่งการของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาว่าหากทหารทำร้ายประชาชนจะมีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายร่วมกับประชาชนเพื่อต่อสู้กับทหารรวมถึงคลิปเสียงเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าปะทะกับทหาร ซึ่งคลิปเสียงทั้งสองนะครับเป็นการแสดงให้เห็นว่าแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมมีส่วนรู้เห็นในการสร้างความรุนแรงพร้อมกันนี้ยังขอประณามการกระทำของสสพรรคเพื่อไทยที่บิดเบือนการนำเสนอคลิปเสียงทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดพร้อมกับเรียกร้องให้สื่อมวลชนรวมถึงประชาชนที่มีคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดนำออกมาเปิดเผยตามข้อเท็จจริงโดยไม่ต้องตัดต่อเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
อ่านไม่ออกนะครับ ประเด็นสำคัญประการหนึ่งก็คือ การดำเนินการที่เกิดขึ้นนั้น มีการเตรียมการและปฏิบัติการไปภายใต้การรับรู้ ของแกนนำนปชที่เกี่ยวข้องกับการ เรียกประชาชนเข้ามาในจุดที่เกิดเหตุอันตรายหรือไม่ ทางพรรคได้ตรวจสอบ การปราศัยของแกนนำ
มีอะไรเกิดขึ้นบอกไม่รู้ไม่เห็น ถ้ามีอะไรตอบโต้ต่อไปนี้บอกไม่รู้ไม่เห็นอย่างเดียว เก็บไว้ในลึกในใจ